ว่าไงอีโบ ทำไมเลสถึงยังไม่ตาย
เพราะว่ามิติเวลามันบิดเบี้ยวนะสิ
มิติเวลาบิดเบี้ยวนั่นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ดูนี่นะ
เฮ้ย ได้
มิติเวลาบิดเบี้ยวเนี่ยนะมันเกิดจากห้วงเวลาสองห้วงผิดเพี้ยนไปจากช่วงเวลาเดิมของมัน ไม่กลายเป็นห้วงเวลาใหม่ขึ้น ฉันเรียกปรากฏการณ์นี้ว่ามิติเวลาบิดเบี้ยวยังไงล่ะ
อ๋อ นั่นก็เป็นเพราะฉันน่ะเดินข้ามโลกฉันกับโลกมนุษย์จนทำให้มิติเวลาบิดเบี้ยวสินะ
มันไม่ใช่แค่นั้นหรอก ปัจจัยอีกอย่างก็คือฉันน่ะย้ายคนจากอีกโลกหนึ่งมาไว้อีกโลกหนึ่งด้วยนะ
เออ ง่ายที่สุดย้ายคนกลับ
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะสิ เพราะว่าเลสน่ะนำมาตายทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาอย่างไรล่ะ และฉันก็เป็นคนฆ่าเขาเองกับมือด้วย
เออไม่ลืม
แต่ว่านะห่วงเวลาที่บิดเบี้ยวน่ะได้สร้างเลสขึ้นมาอีกคนเข้ามาแทนที่คนที่ตายไปอย่างไรล่ะ
และเลขคนนั้นคือ
โอมาจิโอ
ぶつかって逃げ込んで僕はいつしかここに立ってた。誰もが憧れるヒーローになりたくて、でもなれなくて、これぐらいじゃ届かないことわかっていたのに、敗北のそれ現実を変え、あんな風に空は飛べやしないんだ。こんな夜に意味があるなら僕らは血を這う。
แต่ว่าเลสที่เกิดขึ้นจาก จี โอ ทู น่ะไม่นับเป็นเลสจากช่วงเวลาไหนทั้งนั้น เพราะเขาเนี่ยคือขุมพลังของพวกนายทั้งสองคนที่มาในรูปลักษณ์ของเลสเฉยๆยังไงล่ะ
อืม งั้นก็ ใครหรือแม้กระทั่งใครทั้งนั้นที่เป็นโอมะ ฉันจะไม่สนใจมันฉันจะทำตามแผนแล้วก็ทำตามสัญญาของฉันกับนายยังไงล่ะ
ตกลง พลังของ RIDER คนอื่นๆน่ะฉันจะเป็นคนไปเอาใหม่
ได้
แล้วของฮาน่าล่ะ
เดี๋ยวฉันไปเอาเอง
เช่า
เจอตัวจนได้ เป็นไงบ้างหนู
คุณเจีย แล้วคุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
แล้วช่วงนี้แกเป็นไงบ้าง
ผมก็สบายดีครับ แล้วคุณเจียล่ะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
แล้วสรุปคุณเจียมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ
คือว่า ฉันมีเรื่องจะคุยกับนาย ตอนนี้ฉัน
เรื่อง
ออกจากบริษัทพ่อนายมาแล้ว ตอนนี้แกพร้อมหรือยัง ที่จะสานต่อเรื่องของพ่อแก ที่ยังไม่สำเร็จ
มันคือเรื่องอะไรกันครับ
ตอนนี้แกรู้แล้วหรือยังว่าใครคุมบริษัท
คุณเจียจะหมายถึงบัตรออเรนจ์ที่ฆ่าพ่อของผมเหรอครับ และขโมยบริษัทของพ่อผมเหรอครับ
ถูกต้อง แกพร้อมจะแก้แค้นหรือยัง
แต่ก่อนอื่น คนนี้คือใครล่ะครับ
ฉันเนี่ยเหรอ ประธานแบบไซอายังไงล่ะเท้าสั้นผู้นี้เอง
ใช่ ตอนนี้ฉันได้ก่อตั้งบริษัทไซอาขึ้นมา บริษัทของฉันเอง
ฮะ ฮะ ของใครนะ
ของฉันไงล่ะ
ฉันสิมันต้องของฉัน
เออเรื่องของแกเหอะ ตกลงนายจะเข้าร่วมไหม เพื่อแก้แค้นเรื่องของพ่อนาย
แน่นอน ผมต้องเข้าอยู่แล้วครับ คุณเจีย
แผนที่ว่าน่ะจะได้ทำจริงๆเลอ
ลุง ลุงอีกแล้วเหรอเนี่ย
ระวังด้วย มันแย่งพลังฉันไป
ครับ ลุงต้องการอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเด็ก นะ คุณ
แล้วลุงมาทำอะไรที่นี่ เจ้าอีกรอบเหรอ
เฮ้ย ทำอะไรเด็กกู เราไปก่อนนะ
ฝากด้วยนะครับ
ใหญ่ก็เหรอ
เฮ้ลุงมาคุยกันหน่อยสิ
ไอ้หนู เป็นไรไหม
ขอใช้ไม่ตายก่อนก็ไม่ได้
จะนุ
ทำอะไรไม่ไม่เฮ้ยอย่า แกบัดซบไอ้
คราวนี้ก็ได้มาครบแล้ว เช่า
เออเออไหวไหม
มันผมก็เห็นว่าฉันไม่ไหวว่ะ
อย่างนี้มันต้องการอะไรกันแน่นะ
โอ้ย
ก็ ของมาหน้าฉันได้มาแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแค่ของคนเดียวเท่านั้น คือพลังของโอสที่อยู่กับบัตรออเรนจ์ยังไงล่ะ ฉันจะเป็นคนไปเอามาเอง
คุณต้าคะ ทางเราทราบมาว่าคุณกำลังวางแผนบางอย่างอยู่ กรุณาช่วยบอกพวกเราด้วยได้ไหมคะ
ไม่ ทำไมต้องบอก
บอกพวกมันไปเถอะน่ายังไงเดี๋ยวพวกเขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้โซซีจัง
บอกเออบอกพวกมันไป
เดี๋ยวดิฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณมานะด้วยค่ะ งั้นดิฉันขอกลับขออนุญาตกลับก่อนนะคะ
แล้วของที่ฉันขอไว้
Now over 時の雨すり抜けて共に You over
Action บอกพวกมันไปเถอะนะ
เออ ค่าแรงค่าแรง
โอเค อย่ารู้เลยมึงอ่ะ อืมใช่
ช้างชื่อช้างชื่อช้างชื่อชัยสู้ขาเพียด
ใช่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  ใช่ใช่ ยังไม่ขาดเลย
อะไรซื้อกระเบียกอะไรมึงเนี่ย